ทำไมเขาถึงกลับไปกระทันหัน เขากำลังหลบฉันเหรอ หรือเขากำลังคิดทบทวนอยู่ ว่าจะเลิกกับฉันดีไหม ขอโทษค่ะ ที่พวกเขาพูด พี่อย่าเอาไปใส่ใจนะคะ อย่าเสียใจนะคะ
พี่ไม่ได้เสียใจเลย พ่อแม่เธอไม่ได้พูดอะไรกับพี่สักหน่อย พ่อแม่เธอดีมาก แต่ก็จริง เหมือนพวกเขาจะเอ่ยถึงความกังวลที่มี
กังวลอะไรคะ
พวกเขาบอกว่าพี่อายุมากเกินไป เธอพาพี่ออกไปต่อไปจะอับอายคนอื่น
พูดเรื่องนี้เหรอคะ
อืม
พี่อย่าเล่นสิ ฉันถามพี่จริงจังนะ
ไม่มีอะไรจริงๆ พ่อเธอพูดกับพี่เยอะแยะเลย พี่ไม่รู้ว่าเธอถามถึงคำไหนนะสิ
ก็คือประโยคที่พวกเขาให้พี่คิดทบทวนอีกครั้ง ก็ พี่มีอะไรอยากถามฉันไหมคะ หรือว่า พี่มีอะไรอยากพูดไหมคะ
สางจื้อ
ฉันถามไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันโทรหาพี่ เพราะอยากบอกพี่ว่า พี่ดีมาก ฉันรู้ค่ะ พวกเขาเอาแต่คิดว่าฉันอายุยังน้อย ดังนั้นพวกเขาก็เลยเป็นห่วง แต่ยังดีที่เป็นพี่นะ ถ้าไม่ใช่พี่ พวกเขาจะต้องพูดมากกว่านี้
พี่รู้
จริงสิ ฉันเคยพูดกับพี่แล้ว เรื่องในครอบครัวพี่ ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ พี่ไม่ต้องโทษตัวเอง อีกอย่าง เรื่องของพ่อพี่ ฉันก็รับผิดชอบร่วมกับพี่ได้ ช่วยพี่ดูแลด้วยได้นะ
พี่รู้หมดแล้ว เธออย่าไปพูดอะไรกับพวกเขาเด็ดขาดนะ เธออุตส่าห์ได้มีวันหยุด กลับบ้านอยู่กับพ่อแม่ให้เยอะๆ อย่าให้เรื่องนี้กระทบสภาพจิตใจเธอเด็ดขาดนะ
อืม
พอแล้ว เลิกคิดเหลวไหลได้แล้ว รีบไปนอนนะ ได้ไหม
ค่ะ
อ๋อจริงสิ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยพี่อาจจะต้องกลับอีเหอก่อนแล้ว
กลับ อีเหอเหรอคะ
เมื่อกี้เพิ่งได้รับโทรศัพท์ บอกว่าพรุ่งนี้มีงานกระทันหันเลยต้องพบลูกค้าเลยต้องกลับไปก่อน
งั้นฉันไปกับพี่ด้วย
ไม่ต้อง พรุ่งนี้เที่ยวบินรอบเช้า เช้าตรู่เลย เธออยู่บ้านนอนให้เยอะๆนะ
ฉันไปส่งพี่นะ
<laughs> ไม่ต้องจริงๆ พี่เป็นผู้ชายนะ พี่จะไปสนามบินคนเดียวไม่ได้เลยเหรอ พอแล้ว เธอเลิกคิดเพ้อเจ้อได้แล้ว จริงๆนะ รีบไปนอนได้ไหม
ได้ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ทำไมเขาถึงกลับไปกระทันหัน เขากำลังหลบฉันเหรอ หรือเขากำลังคิดทบทวนอยู่ ว่าจะเลิกกับฉันดีไหม เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่